วันนี้จะมาแนะนำตัว Solar Charger Controller นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ใช้เฉพาะไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะ เป็นไฟ ดี ซี นะครับ ต้องใช้อุปกรณ์กับไฟ ดี ซี เป็นชุดนอนนา อ่าแล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีแผงแผง Solar Charger แล้วก็มีแบตเตอรี่นะฮะ และส่วน ไฟแบบคีบแบตนี่เราเอามาทดลองนะครับ แล้วก็พัดลม สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะครับ เอามาทดลองนะฮะ อันดับแรกนะครับ ถ้าได้สินค้าไปแล้วเนี่ยให้ ให้ต่อแบตเตอรี่ก่อนเลยเลยนะครับ บวกเข้าบวกนะครับ แล้วก็ลบเข้าลบ แดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวกนะฮะ ต่อเข้าฝั่งทางแบตเตอรี่นะครับ เราจะมี Safety Breaker ให้นะครับ ไว้ป้องกันไฟช็อต แล้วก็เสียบขั้วแบต แล้วก็ยกคัทเอาท์ได้เลยครับ แล้วก็จะขึ้นโชว์แบตแบบนี้นะครับ พอขึ้นโชว์แบตปุ๊บเนี่ยให้ค่าของ Solar Charger Controller เนี่ย มองเห็นว่ามันใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ก็เอาแผงเสียบเข้าได้เลยครับ แผงโซลาร์เซลล์เสียบทางด้านซ้ายมือนะฮะรุ่นนี้ ก็จะเป็นผ่านเบรกเกอร์เหมือนกันฮะเพื่อความปลอดภัย บวกเข้าบวกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลบเข้าลบ ยกคัทเอาท์ลงก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วก็ ยกคัทเอาท์ขึ้นได้เลยครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของแผงโซลาร์เซลล์นะฮะเข้าเข้าไปที่แบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะฮะสามารถเปิดปิดได้สำหรับใช้กับงานหลอดไฟนะฮะ ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ ลอง test ไอ้ ยู เอส บี สิ ยู เอส บี เราให้สองช่องนะครับ เป็น ยู เอส บี แบบสองแอมป์นะฮะ ไฟสองแอมป์สว่างมากครับ อันนี้สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือว่า power bank ได้นะครับ แล้วลองลองคีบแบตดูฮะ ลองเอาหลอดไฟคีบแบตสิ อันนี้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ออกมาจากตรงนี้นะฮะ บวกลบ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ
ยังไม่ได้เปิด
อ๋ออ๋อต้องเปิดครับ ต้องเปิดไฟตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เราปิดไว้นะฮะเปิดแล้วก็ต้องมีไฟขึ้นนะครับ ไอ้ตรงนี้สามารถควบคุมเวลาได้นะครับ ตอนนี้ เอ่อเราเซตไว้ของเดิมไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ควบคุมโดยปุ่มนะฮะ ปุ่มแมนนวลก็คือเปิดปิด เปิดปิด แต่สามารถตั้งตั้งเวลาได้นะฮะ โดยการกดโหมด ตั้งเวลาของเดิมมันจะเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะ นี่ฮะ ก็สามารถตั้งเวลาได้ แล้วก็ถ้าจะใช้งานที่สูงที่สูงกว่าหลอดไฟนะฮะ เช่นพัดลมเนี่ย เราต้องเอามาคีบตรงแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใช้พัดลมนะฮะ พัดลมแบบ ดี ซี เอาเอาไอ้ตัวนี้คีบได้เลยครับตัวพัดลมคีบต่อกับแบตเตอรี่ได้เลย บวกเข้าบวกนะครับลบเข้าลบ อลองเปิดดูฮะ
อ่าเนี่ยมันเป็นแผล
โอ้พัดลมแรงนะ
เอา
นี่เปิดเบอร์หนึ่งนะลองเปิดเบอร์สามเอาสุดสุดไปเลย พัดลมตัวนี้แรงมากนะครับ สอบถามได้นะครับพัดลมตัวนี้ ทางร้านก็มีขายนะครับไม่แพงฮะ กดสายหน่อย แรงนะแรงอยู่นะ
กินแล้วฟันมันเอาไว้ก่อน ตอนนี้แซ่บ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับฝากด้วยนะครับ
มาสู
ทักเข้ามาได้ตลอดนะครับ
อ๋อ